สวัสดีครับ เคยสงสัยไหมครับว่าการบริการที่ดีเยี่ยมจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่ คือปกติเราอาจจะคิดว่าบริการที่ดีคือการแก้ปัญหาให้ลูกค้าใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะไปไกลกว่านั้นเยอะเลย เราจะมาดูกันว่าจะเปลี่ยนวิธีคิดยังไง ให้กลายเป็นการสร้างประสบการณ์ที่ลูกค้าต้องร้องว้าวเลยทีเดียว ไปดูกันเลยครับ
คำถามนี้แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ลองคิดตามกันดูนะครับว่างานบริการเนี่ยมันคือการนั่งรอให้ปัญหาเกิดแล้วเราค่อยเข้าไปแก้ หรือว่ามันคือการมองไปข้างหน้า แล้วป้องกันไม่ให้ปัญหานั้นเกิดขึ้นตั้งแต่แรกเลย
เอาละครับ เราจะมาเปลี่ยนเกมกัน จากฝ่ายที่คอยตั้งรับ มาเป็นฝ่ายที่เดินเกมรุก ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนวิธีการทำงานเฉยๆนะครับ แต่มันคือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเราแบบยกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลย
โอ้โห พอมาเทียบกันแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยใช่ไหมครับ ฝั่ง reactive หรือเชิงรับเนี่ย ก็เหมือนทำตามสคริปต์ไปวันๆนะครับ รอให้มีปัญหาปุ๊บก็เข้าไปแก้ปั๊บ ก็คือได้แค่ตามมาตรฐาน แต่พอมาดูฝั่ง proactive หรือเชิงรุกสิครับ อันนี้มันคนละเรื่องเลย นี่คือการมองข้ามช็อต คิดไปล่วงหน้าเลยว่าลูกค้าต้องการอะไร แล้วก็สร้างสรรค์ทางออกใหม่ ๆ ให้ เป้าหมายคืออย่างเดียวนะครับ ต้องเหนือความคาดหมาย ทีนี้คำถามก็คือ แล้วเราจะเริ่มเป็นฝ่ายรุกได้ยังไงล่ะ จุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหนคำตอบมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยครับ มันเริ่มจากการมองทุกอย่างผ่านสายตาของลูกค้าคนนั้นนี่แหละครับ คือรากฐานที่สำคัญที่สุดเลย และเครื่องมือที่ต้องบอกว่าทรงพลังที่สุดเลยนะครับ ที่จะช่วยเราได้ ก็คือคำนี้เลย empathy หรือความเข้าอกเข้าใจ ซึ่งต้องย้ำนะครับว่ามันไม่ใช่แค่การสงสารนะ แต่มันคือการที่เราลองเอาตัวเองไปอยู่ในจุดของลูกค้าจริงๆนะครับ ลองสวมรองเท้าของเขาดู รู้สึกแบบที่เขารู้สึก แล้วก็คิดจากมุมของเขาจริง ๆ มันคือการเข้าไปอยู่ในใจเขาเลย
แล้วจะทำยังไงล่ะให้เราเข้าใจลูกค้าได้ลึกซึ้งขึ้น นี่เลยครับ ลองใช้ 4 เครื่องมือนี้ดู อย่างแรกเลยนะ ต้องฟังอย่างตั้งใจครับ คือไม่ใช่แค่ฟังคำพูดนะ แต่ต้องดูท่าทาง ภาษากายทุกอย่างเลย 2 ก็คือ empathy ที่เราคุยกันมาตะกี้ เอาใจเขามาใส่ใจเรา 3 คือต้องถามคำถามครับ ถามเพื่อขุดให้ลึกลงไปว่าจริง ๆ แล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ และสุดท้ายข้อ 4 คือการสังเกตครับ สังเกตรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆรอบตัวเขา แค่ 4 อย่างนี้ก็จะช่วยให้เราเห็นภาพที่ชัดขึ้น แบบคนละเรื่องเลยครับ
โอเค พอเราเข้าใจแล้วจะรออะไรอยู่ล่ะครับ จริงไหม ถึงเวลาแล้วครับที่จะเปลี่ยนความเข้าใจพวกนั้น ให้กลายเป็นการลงมือทำต้องเป็นฝ่ายเริ่มก่อนถึงจะได้เปรียบครับ
สเต็ปแรกเลยนะครับ คือการคาดการณ์หรือ anticipate คือจากที่เราสังเกตมาทั้งหมดเนี่ย เราจะเริ่มเดาทางได้แล้วครับว่าลูกค้าต้องการอะไร ก่อนที่เขาจะเอ่ยปากขอด้วยซ้ำยกตัวอย่างง่ายๆเลย เห็นลูกค้าทำท่าด้อมๆมองๆ เหมือนหาปลั๊กไฟ แบตมือถือจะหมดแน่ๆ เราก็เดินเอา power bank ไปให้เลย โดยที่ไม่ต้องรอให้เขาถามสักคำแบบนี้แหละครับ
ต่อมาครับคือการเสนอตัวเข้าไปช่วยเลย อย่างกระตือรือร้นนะครับ ไม่ใช่แบบยืนรอเฉยๆ การที่เราเดินเข้าไปถามก่อนเลยว่า มีอะไรให้ช่วยไหมครับ เนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความใส่ใจแบบสุดๆเลยนะ และมันก็สร้างความประทับใจได้แบบดีมากๆเลยครับ และอันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นไม้เด็ดเลยที่สร้างความแตกต่างได้แบบชัดเจนมาก นั่นก็คือการ personalize หรือการปรับบริการให้เป็นเรื่องส่วนตัวของลูกค้าคนนั้นโดยเฉพาะ คือโยนสคริปต์ทิ้งไปได้เลยครับ แล้วหันมาดูว่าลูกค้าคนนี้เขาต้องการอะไรเป็นพิเศษทำให้เขารู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย ที่นี่เข้าใจเราจริง ๆ ความรู้สึกแบบนี้แหละครับ คือสิ่งที่ลูกค้าจะไม่มีวันลืม และสุดท้ายนะครับคือการ solve หรือการแก้ไขปัญหา แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ มันไม่ใช่แค่การแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วนะ แต่เป็นการมองไปข้างหน้าแล้วหาให้เจอว่ามันมีปัญหาอะไรที่อาจจะเกิดขึ้นได้บ้าง แล้วเราก็เข้าไปจัดการมันซะก่อน ก่อนที่มันจะไปกระทบกับประสบการณ์ของลูกค้า นี่แหละครับคือสุดยอดของบริการเชิงรุกของจริง คือการที่เราทำบริการเชิงรุกได้แค่คนเดียวเนี่ยมันก็สุดยอดแล้วนะครับ แต่ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าทั้งทีมของเราทุกคนเลยนะ คิดแบบเดียวกันทำแบบเดียวกัน โอ้โห พลังมันจะมหาศาลขนาดไหน มันไม่ใช่แค่บวกกันนะครับ แต่มันคือการคูณพลังเข้าไปเลย เป็น force multiplier ของจริง แล้วไอ้ระบบบริการที่มันไร้รอยต่อเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง ลองดูที่แผนภูมินี้กันครับ จะเห็นเลยว่าส่วนที่ใหญ่ที่สุด หัวใจของมันเลยนะ คือการสื่อสารครับ ต้องสื่อสารกันตลอด ตามมาด้วยอีกสองส่วนที่สำคัญไม่แพ้กัน คือการประสานงานที่ต้องเป๊ะ และก็การทำงานเป็นทีมที่ต้องแข็งแกร่ง พอสามฟันเฟืองนี้มันหมุนไปพร้อมกันได้อย่างลงตัวนะ รับรองได้เลยครับว่าลูกค้าจะได้ประสบการณ์ที่แบบราบรื่นจนต้องทึ่งอะครับ เอาละครับ ทีนี้เราจะขยับไปอีกเลเวลหนึ่งเป็นเลเวลขั้น Advanced ขั้น Master Class กันเลย นั่นก็คือการก้าวข้ามคู่มือมาตรฐานโยนมันทิ้งไปก่อนเลยก็ได้ แล้วมาดูกันว่าเราจะรับมือกับสถานการณ์ที่มันท้าทายสุดๆ หรือจะสร้างความประทับใจแบบพีคๆได้ยังไง โอเค สมมุติว่าเราเจอสถานการณ์ยากๆ เจอลูกค้าที่ไม่พอใจมากๆ จะทำยังไงดี นี่คือ 4 สเต็ปที่สำคัญมากๆ ครับ 1. ตั้งสติก่อนเลย ต้องนิ่ง ต้องคุมอารมณ์ให้ได้ 2. ฟังครับ ฟังอย่างตั้งใจจริง ๆ เพื่อให้เข้าใจภาพทั้งหมดว่าปัญหาคืออะไรกันแน่ 3. พอเข้าใจแล้วให้เปลี่ยนโฟกัสทันที จากตัวปัญหาไปที่การหาทางออก และ 4. อันนี้สำคัญมาก คือพยายามทำอะไรบางอย่างที่มันเหนือความคาดหมายของเขา เพื่อเปลี่ยนสถานการณ์ที่แย่ๆ ให้กลายเป็นโอกาสสร้างความประทับใจให้ได้
และอีกด้านหนึ่งของการบริการขั้นเทพนะครับ นอกจากการแก้ปัญหาแล้ว ก็คือการสร้าง wow moments หรือช่วงเวลาที่น่าประทับใจสุดๆ นี่เลยครับ มันทำได้หลายอย่างเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการทำอะไรที่มันพิเศษมากๆสำหรับลูกค้าคนนั้นคนเดียว การคิดนอกกรอบแบบสุดๆ เพื่อหาทางออกให้เขา การทำเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆที่เขาไม่คาดคิด หรือแม้แต่การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีจริงๆอะครับ เรื่องพวกนี้แหละที่จะเปลี่ยนลูกค้าธรรมดา ให้กลายเป็นแฟนพันธุ์แท้ที่รักเราไปเลย
พอมาถึงตรงนี้เราน่าจะเริ่มเห็นภาพแล้วใช่ไหมครับว่าไอการบริการเชิงรุกเนี่ยจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เทคนิคหรือทักษะนะ แต่มันคือ mindset มันคือนิสัยที่เราต้องค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ ปลูกฝัง จนมันกลายเป็นส่วนหนึ่งของตัวเราไปเลย
ถ้าจะให้สรุปหัวใจสำคัญของบริการเชิงรุกทั้งหมดนะครับ มันจะตั้งอยู่บน 4 เสาหลักนี้เลยครับ 1. คือต้องมีทัศนคติที่เป็นบวกพร้อมที่จะช่วยเหลือเสมอ 2. ต้องมีความเข้าอกเข้าใจอย่างลึกซึ้ง 3. ต้องมีความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา และ 4. ต้องทำงานเป็นทีมได้อย่างยอดเยี่ยม 4 อย่างนี้แหละครับ คือรากฐานที่แข็งแกร่งที่สุดที่จะทำให้บริการเชิงรุกของเราเกิดขึ้นได้จริง
และสุดท้ายนี้ก่อนจะจากกันไป อยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ลองคิดกันดูนะครับว่า วันนี้มีอะไรสักอย่างไหม ที่เราสามารถคาดการณ์และทำให้ลูกค้าได้ ก่อนที่เขาจะเอ่ยปากขอ ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยนะครับ แค่เรื่องเล็กๆน้อยๆที่แสดงถึงความใส่ใจ มันก็สามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ